มีอาเธอชอบจิมมานานแล้วล่ะ แต่มีอาไม่ใช่คนเดียวหรอกนะที่มีความรู้สึกแบบนั้น เธอคนนี้นี่แหละ เธอทำ challenge คุกกี้น้ำผึ้งให้เขาด้วย โดยใช้แว่นตาของเธอและพลังของฟิสิกส์ไงล่ะ บางทีคุกกี้รูปหัวใจอันนี้อาจทำให้เขาสนใจเธอบ้างก็ได้นะ เธอพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเขา หัวใจที่แคโรไลน์เธอตัดออกมานั้น มันช่วยเธอได้จริงๆเลย แล้วมันก็ทำให้จิมสนใจเธอมากๆเลยด้วย มีอาเธอเสียใจมากเลยล่ะ เมื่อวานเธอกับจิมเพิ่งจะมีความสุขกันอยู่เลย แต่วันนี้ก็มีสาวอีกคนเข้ามาแข่งกับเธอแล้ว พวกเขาน่ารักกันมากเลยนะ มันทำให้ฉันจะอ้วกแล้วเนี่ย แบบนี้ใครจะไม่สนใจได้ล่ะ จนมันทำให้เธอไม่ทันสังเกต ว่ามีคุณผู้คุมคนหนึ่งก็ตกหลุมรักเธออยู่เหมือนกัน เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบเลย แต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับเธอสักที บางครั้งเธอก็ชอบที่จะทำตัวรุนแรง ยังไงเธอก็ทำให้เขาตกหลุมรักไปเต็มๆเลยล่ะ แต่ตอนนี้เธอกำลังหลงรักจิมอยู่ เธอไม่ได้สนใจคนอื่นเลย ยกเว้นแคโรไลน์คนเดียว เธอโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ มีอาต้องสอนบทเรียนให้สาวน้อยคนนี้หน่อยแล้วล่ะ ว่าเธออยากก้าวเข้ามาอยู่ในสงครามเองนะ แต่ดูเหมือนว่าบางอย่างจะผิดพลาด หน้าของแคโรไลน์ไม่ได้ติดกับกับดักอะไรหรอกนะ แต่มือของจิมติดกับดักของเธอเข้าไปเต็มๆ เขาไม่เคยติดกับอะไรที่เหนียวขนาดนี้มาก่อนเลย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะโรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย มีอาเธอก็เลยเป็นเหตุทำให้จิมและแคโรไลน์เขาได้มีจูบแรกกันด้วยล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย คุณผู้คุมก็ยังคอยติดตามเธอเสมอ เขานี่มันแปลกจริงๆเลยนะ เขาต้องการอะไรจากฉันเนี่ย แต่ห้ามลืมไปเลยว่าทุกคนไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาเดทกันนะ ทุกคนมาที่นี่เพื่อเล่น Squid Game ต่างหาก ทุกคนเลยต้องทำโจทย์ต่างๆด้วย มีอาเธอชอบมากเลยล่ะ ตอนที่แคโรไลน์เกือบจะพลาดด่านตุ๊กตาสุดน่ากลัวนี้น่ะ แต่จิมไม่ยอมปล่อยให้เธอแพ้ด่านนี้ง่ายๆหรอกนะ เขาก็เลยเปลี่ยนสถานการณ์ที่น่ากลัวนั้นให้กลายเป็นการเต้นแบบนี้ ขนาดคุณตุ๊กตายังต้านทานเสน่ห์ของเขาไม่ได้เลย ถ้ามีอาอยากได้จิมคืนมา เธอก็ต้องเล่นใหญ่สักหน่อย โดยเริ่มจากการไปสืบเรื่องแบบนี้แหละ คุณจะสามารถเห็นเรื่องมากมายได้ในช่องระบายอากาศแบบนี้ คุณผู้คุมเขาทำตัวแปลกมากเลย แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาก็กำลังสนุกกันอยู่นะ มีอาตั้งใจหน่อยสิ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย คุณผู้คุมแปลกๆคนนี้อีกแล้วเหรอ เขาไปเอารูปภาพพวกนี้ของเธอมาจากไหนกันนะ แปลกมากเลยอะมันก็แปลกมากจริงๆอะแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่มีอาสนใจในตอนนี้หรอก เดี๋ยวเธอค่อยมาจัดการเรื่องนั้นที่หลังก็ได้ และนี่แหละคือสิ่งที่เธอกำลังตามหาอยู่ คุณผู้คุมกำลังผสมอะไรอยู่ในหม้อของจิมก็ไม่รู้ มีอาสามารถใช้สถานการณ์นี้เพื่อที่จะใส่ยาเสน่ห์ที่เธอซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ลงไปได้ เธอต้องเล่นใหญ่หน่อยใช่ไหมล่ะ เธอก็เลยเทมันลงไปหมดขวดเลย แต่ดูเหมือนว่ายาเสน่ห์ที่ว่าเนี้ยจะเป็นแค่เบกกิ้งโซดาเหลวนะ งั้นแทนที่จะได้ขนมชิ้นเล็กๆ จิมก็เลยได้คุกกี้น้ำผึ้งอันใหญ่แบบนี้ไปเลย ดูขนมคุกกี้พวกนี้ให้ดีๆสิ คุณเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม คุณผู้คุมเขาอยากให้คุณช่วยหน่อยอะการจับคู่มันน่าเบื่อเกินไป พวกเราอยากให้คุณช่วยหาดีไซน์สุดพิเศษอันนี้สักหน่อย ไหนมาดูหน่อยซิว่าพวกคุณสนใจดูกันมากแค่ไหน คุณเจอคุกกี้แบบนั้นกี่อันหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง มาดูกันว่าใครจะตอบถูกบ้างนะ งั้นเรามาดูกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้พวกเขากำลังจะได้เล่นเกมชักเกยอร์กันแล้วล่ะ ใครจะไปเชื่อเลยว่าเกมนี้จะโดนทำลายลงได้ แคโรไลน์และจิมจัดการเกมนี้ไปเต็มๆเลย มีอาเธอเบื่อความน่ารักของพวกเขามาก ถึงเวลาจัดการพวกเขาสักหน่อยแล้วล่ะ ยี่ห้า มีคาวบอยอยู่ในสควีทเกมด้วยเหรอเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าเกมนี้มีแค่2คนคงจะไม่พอหรอกนะ มีอาเธอมีความสุขมาก แต่คุณผู้คุมเข้ามาขัดขวางความสุขของเธออีกแล้ว เขาพยายามเข้ามาคุยกับเธออีกครั้ง แต่เธอไม่ค่อยจะเข้าใจเขาเท่าไหร่หรอกนะ มีอาตั้งใจจะเบี่ยงเบนความสนใจของจิมจากแคโรไลน์ดูสักหน่อย บางทีลูกแก้วแบบนี้อาจจะช่วยเธอได้ มีอาก็เลยลองปล่อยให้จิมชนะไปก่อน หวังว่าเขาจะชอบเธอมากขึ้นนะ แต่เขาไม่ได้ช่างสังเกตสักเท่าไหร่หรอก เขายังไม่รู้เลยว่าแคโรไลน์พยายามบอกใบ้เขาน่ะ จากนั้นเธอก็พยายามทำมันอีกครั้ง เธอเอาลูกแก้วใส่ไว้ในมือข้างเดิมเลย แต่จิมก็เลือกผิดอีกแล้ว มีอาเธอโกรธเขามากเลยล่ะ แคโรไลน์ก็เหมือนกัน แต่ก่อนที่พวกเธอจะไปทะเลาะกับเขา พวกเธอขอสู้กันก่อนก็แล้วกัน แคโรไลน์มั่นใจมากเลยว่าเธอจะชนะเกมนี้ เธอคำนวณเป็นอย่างดีว่าลูกแก้วจะอยู่ในมือข้างไหน แต่ดูเหมือนว่าเธอจะคิดเลขผิดไปนิดหน่อย เธอก็เลยแพ้ให้กับมีอา มันทำให้คู่รักคู่นี้เศร้าไปเลยล่ะ และนี่แหละคือสิ่งที่มีอาต้องการสุดๆ แต่คุณผู้คุมไม่ยอมปล่อยให้เธอไปไหนหรอกนะ เอ้า เขาไปไหนแล้วอะ งั้นเรากลับมาดูมีอากันต่อเลย เธอเห็นแคโรไลน์อยู่กับรูปภาพรูปนั้น ชัดเลยเลยว่าเธอต้องชอบรูปภาพนี้มากแน่ งั้นมีอาอาจต้องไปเอามันมาให้ได้ เมื่อแคโรไลน์เธอเผลอหลับไปแล้วนั้น มีอาก็ได้รูปนี้มาแล้วล่ะ
Okay.
จากนั้นเธอก็ฉีกมันออกเป็นชิ้นเล็กๆเต็มไปหมดเลย และดูเหมือนว่าตอนนี้คนที่แอบชอบเธอนั้น จะมีความสุขเอามากๆ ตอนที่มีอาได้เจอเข้ากับคู่รักคู่ใหม่ เธอไม่อยากเล่นเกมนี้ต่อไปอีกแล้วล่ะ ผมรักคุณมากเลย พวกเราต้องผ่านเกมนี้ไปด้วยกันนะครับ คุณไม่เบื่อพวกเขาบ้างหรือไงฮะ จากนั้นพวกเขาก็เต้นไปพร้อมกัน เอาอีกแล้วเหรอ มีอารอให้เกมนี้จบไม่ไหวแล้วล่ะ แต่ยิ่งเธอโกรธพวกเขามากแค่ไหน มันก็ทำให้เธอผิดพลาดมากขึ้นเท่านั้น จิมและแคโรไลน์พวกเขาทำลายประสบการณ์การเล่น Squid Game ของมีอาไปหมดเลย หวังว่าพวกเขาจะไม่ทำลายประสบการณ์มื้อเที่ยงของเธอด้วยนะ โอ้คุณคงไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะ พวกเขาก็จู๋จีกันระหว่างมื้อเที่ยงเสมอ แล้วมันก็ทำให้มีอาไม่อยากกินอะไรแล้วเนี่ย โอ้คุณผู้คุมเขาอุตส่าห์ต้มไข่ให้เธอนะ คนที่แอบชอบมีอาเขาทำงานของเขาต่อไปไม่ได้เลย เขากังวลมากว่าเขาจะต้องไม่ได้อยู่กับมีอาแน่เลย แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีเพื่อนของเขานะ คนที่คอยช่วยเหลือเขาเสมอ ตอนที่เขาต้องการความช่วยเหลือน่ะ งั้นก่อนที่เขาจะเข้าไปหาเธอ เขาก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสักหน่อย มันก็เกือบจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วเชียว ถ้ามีอาไม่ได้เดินเข้ามาเห็นซะก่อนน่ะ เธอไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เธอไม่มีเวลามาจัดการปัญหากับคุณผู้คุมคนนั้นหรอกนะ เพราะว่าเธอกำลังยุ่งอยู่กับคู่รักคู่นี้น่ะ มีอาเธอเหงามาก เธอรู้สึกเหมือนว่าพวกเขากำลังอยู่ในโลกส่วนตัวของพวกเขาเลย มีอาอยากจะทำอะไรดีๆให้จิมบ้าง แต่เขาไม่ชอบกินอาหารขยะพวกนี้หรอกนะ เขาชอบกินอาหารเพื่อสุขภาพน่ะ ถ้ามีอาชอบกินแบบนั้น สงสัยคุณผู้คุมจะต้องไปออกกำลังกายแล้วมั้ง แต่เขามีเวลาไม่มากหรอก เขาก็เลยเริ่มออกกำลังกายแล้วล่ะ เขาคิดว่าถ้าเขาหล่อและแข็งแรง มีอาจะต้องชอบเขาแน่นอน ดูเหมือนว่าคุณผู้คุมจะมีแรงจูงใจที่ดีมากเลย และเขาก็โดดเด่นสุดๆ บางทีอาจเป็นเพราะเขาอยู่คนเดียวมั้ง หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะกลิ่นพวกนี้ก็ได้ มันก็เป็นวันปกติวันหนึ่ง กับโจทย์เก่าๆพวกนี้ แล้วก็มีไข่กับน้ำแก้วหนึ่งเป็นมื้อกลางวัน แต่ดูเหมือนว่าจู่ๆ จิมก็ขอแคโรไลน์แต่งงาน แคโรไลน์เธอช็อกไปเลยอะเหมือนกับมีอานั่นแหละ เธออยากจะอยู่ในที่ของแคโรไลน์มากเลย นี่เธอแพ้แล้วจริงๆหรือเนี่ย เธอจะต้องสูญเสียจิมไปตลอดกาลแล้วหรอ แหม ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องแต่งงานกันแล้วล่ะ วันนี้ Squid Game ขอหยุด1วันนะ เพื่อให้ผู้เล่นเขาแต่งงานกันไง มีอาไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่ เธออยากทำลายงานแต่งงานนี้สุดๆเลย แล้วบอกความจริงกับจิมให้หมด แต่ทันใดนั้นคุณผู้คุมขี้อายก็เข้ามา แล้วเปิดเผยความรู้สึกของเขากับมีอา จากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แทนที่จะมีงานแต่งงานแค่งานเดียว ตอนนี้พวกเรามี2งานเลยแหละ หรือว่าไม่กันนะ คุณคิดว่าไงหรอ คุณคิดว่ามีอาควรจะแต่งงานกับคุณผู้คุมไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง โรงเรียนทรุมทรุมไฮนั้น เป็นโรงเรียนที่วุ่นวายมากเลย ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงที่นี่สักหน่อยแล้ว คุณมาตินเขามีข่าวดีมาบอกด้วย ถึงเวลาที่จะต้องเลือกประธานนักเรียนคนใหม่กันแล้วล่ะ มันจะมีการเลือกตั้งใหม่ทุกๆ 4 ปี นี่คือโทนี่ เขาคือหนุ่มที่ร่ำรวยที่สุดในโรงเรียนนี้ เขามั่นใจมากเลยว่าการที่เขามีอำนาจมากขนาดนี้ มันจะต้องทำให้เขาโด่งดังมากอยู่แล้วล่ะ และเขาจะต้องได้เป็นคิงของที่นี่แน่นอน และนี่คือโจอี้ เขาเนี่ยไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ แต่เขาก็อยากจะลองดูสักหน่อย ขั้นแรกสู่หนทางการเป็นประธานนักเรียนนั้น พวกเขาจะต้องมีแคมเปญที่ดี โจอี้เขามีไอเดียแล้วล่ะ แคมเปญของโจอี้มีประเด็นหลัก 3 เรื่องก็คือ ข้อ 1 คือการที่โรงเรียนนี้จะไม่มีอาจารย์อีกแล้ว และข้อ 2 คือโรงเรียนนี้จะไม่มีการสอบ ทุกคนยังฟังกันอยู่ไหม และข้อที่ 3 โจอี้เขาไม่มีกระดาษเหลือให้เขียนข้อ 3 แล้วล่ะ เขาก็เลยเขียนลงไปบนเสื้อของเขาเองเลย ขอกระดาษเพิ่มหน่อย ว้าว โจอี้ นี่เป็นแคมเปญที่ดีมากเลยล่ะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนหรอกนะที่จะชอบมัน โทนี่เขาเตรียมเปลี่ยนชุดมาแล้วด้วย โทนี่เขารวยมากจนกระทั่งสามารถทำการนำเสนอที่ดูหรูหราแบบนี้ได้ นักเรียนทุกคนเขาไม่ต้องการคำพูดอะไรมากมายหรอกนะ เขาอยากเห็นการลงมือทำและความมุ่งมั่นที่แท้จริงน่ะ แต่ดูเหมือนจะมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นตอนถ่ายทำด้วย นี่มันหายนะชัดๆ แคมเปญมันไม่ควรจะเริ่มด้วยข่าวอื้อฉาวแบบนี้หรอกนะ แต่โทนี่เขาก็ยังคงมั่นใจเสมอ สิ่งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาชอบกันมากเลยก็คือ การดูโชว์แบบนี้แหละ การเลือกตั้งที่นี่มันเหมือนกับงานปาร์ตี้เลยล่ะ แล้วโทนี่เขาก็รู้เรื่องนี้ดีมากเลย เขาก็เลยจัดโชว์ให้ทุกคนดูสักหน่อย ถ้าคุณอยากได้ผลโหวตคุณก็ต้องทำให้คนสนใจคุณให้ได้ แต่ห้ามเล่นการพนันกันเลยล่ะ มันไม่ได้รับอนุญาตนะ โดยเฉพาะตอนที่คุณอยู่ในโรงเรียนแบบนี้ คุณมาตินเขาไล่พวกนั้นออกไปหมดแล้วล่ะ สงสัยตอนนี้โทนี่จะต้องโดนลงโทษแล้ว ถ้าโทนี่เขาชอบเล่นการพนันมากนะ ไหนลองให้เขาทายเกรดของตัวเองดูหน่อยดีกว่า มีนี่มีนี่ มีนี่โม เลือกได้ดีมากเลย ได้ F ไปเลย โทษทีนะโทนี่ การพนันมันก็อันตรายแบบนี้แหละ ไม่ใช่ว่าการเลือกตั้งใกล้เข้ามาแล้ว พวกเขาจะไม่มีการสอบกันนะ แต่การสอบก็เป็นโอกาสที่เขาจะสามารถชนะใจเพื่อนๆทุกคนได้เหมือนกัน โจอี้เป็นเด็กเรียนดี เขาสามารถช่วยเหลือเพื่อนของเขาในการสอบแบบนี้ได้ แบบนี้ทุกคนต้องโหวตให้เขาแน่เลย คุณสามารถได้รับคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นจากการช่วยเหลือเพื่อนๆแบบนี้ได้ นี่มันเป็นวิธีการที่ดีมากเลยล่ะ โจอี้เขามีคนมาโหวตให้เพิ่มแล้ว และไม่ใช่แค่นักเรียนเท่านั้นนะ คุณมาตินเขาก็ประทับใจในความกระตือรือร้นของโจอี้เหมือนกัน แต่ถ้าโจอี้สามารถช่วยทำให้รีวิวของเขาดีขึ้นได้ คุณมาตินก็จะช่วยเซ็นรับรองให้เขา ว้าว ถ้าเขาได้รับการรับรองนี้จะต้องมีประโยชน์กับโจอี้มากแน่เลย โทนี่เขาได้ยึดโรงเรียนนี้ไว้แล้วล่ะ ด้วยใบปลิวของเขาไง เขามีเงินเยอะมากเลย ก็เลยสามารถติดสินบนได้ทุกคนเลยล่ะ เขาพร้อมจะซื้อเสียงทุกคนอยู่แล้ว ถ้าเขาจำเป็นนะ หรือแม้จะไม่จำเป็นก็ตาม เขาติดสินบนคู่แข่งของเขาด้วยนะ แต่โจอี้ก็ยินดีรับเงินนี้ไว้ บางทีเงินพวกนี้อาจจะช่วยเขาจัดการแคมเปญของเขาได้ ยกตัวอย่างเช่น เขาสามารถเอาไปซื้อเสียงของคนอื่นได้บ้างไงล่ะ อีกไม่นาน ทั้งโรงเรียนคงจะเต็มไปด้วยใบปลิวของโทนี่แน่นอน เห็นได้ชัดเลยว่าในช่วงหาเสียง โทนี่เขาเช่าเครื่องปริ้นและสแกนเนอร์ทั่วทั้งโรงเรียนนี้เลยล่ะ ทรูมทรูมไฮไม่เคยเจอการหาเสียงที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลย ในการหาเสียงประธานนักเรียนนี้ คุณพ่อของโทนี่ก็คอย support อยู่เสมอ แต่ดูเหมือนว่าโปสเตอร์พวกนี้จะทำให้การใช้ตู้ล็อกเกอร์มันยากขึ้นมากเลยนะ แบบนี้คุณมาตินเขาไม่ happy หรอกนะ เขาก็เลยบอกให้โจอี้ทำความสะอาดใบปลิวให้หมดเลย นี่มันไม่แฟร์เลยเนาะ ใครสักคนช่วยทีเถอะ ว้าว ดูเหมือนว่าจักรวาลจะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากโจอี้ด้วย ตอนที่โจอี้กำลังทำความสะอาดตู้ล็อกเกอร์อยู่นั้น เขาก็มีผู้สนับสนุนคนใหม่เพิ่มขึ้นแล้วล่ะ คุณพานโรงเขา happy มากเลย เขาเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนคนแรกเลยนะ ที่เข้ามาช่วยทำงานของคุณพานโรงแบบนี้น่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องอยู่แล้วละเนาะ โจอี้เขากะจะเลี้ยงอาหารเพื่อนๆของเขาสักหน่อย โดยเงินที่เขามีเพียงน้อยนิดน่ะ เขาทำพาสต้ามาด้วยนะ ทุกคนก็อยากกินอาหารฟรีกันอยู่แล้วแล้วเนาะ พวกเขาก็เลยรีบมากันเลย แต่โจอี้ไม่ใช่คนเดียวหรอกนะ ที่มีไอเดียแบบนี้น่ะ คู่แข่งของเขาก็สนใจจะทำแบบนี้เหมือนกัน เขาแจกพิซซ่าฟรีให้ทุกคนที่จะโหวตให้เขาเลย นี่เป็นการซื้อเสียงที่คลาสสิกสุดๆ โจอี้ต้องแพ้แน่ๆ เฮ้ย ถ้าเธอนี่เขาอยากจะก่อสงคราม เดี๋ยวเขาจัดให้เอง ผู้ชมเขาชอบกันมากเลยล่ะ ทุกคนก็ต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขากันอยู่แล้วแล้วเนาะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณบอดี้การ์ดของโทนี่เขาอยากจะพักสักหน่อยนะดูเหมือนว่าสงครามนี้จะไม่จบลงง่ายๆแน่นอน แต่โจอี้เขามีแผนสำรองอยู่แล้วล่ะ อาหารฝีมือของคุณแม่เขาไง คุณรู้ไหมว่าใครทำงานหนักที่สุดในช่วงการเลือกตั้งแบบนี้ คุณพานโรงไงล่ะ สงครามที่เพิ่งผ่านมานั้นทำให้ที่นี่รกมาก สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือไม่มีใครสนใจพิซซ่าเลยล่ะ พิซซ่ากลายเป็นอาวุธไปแล้วเหรอเนี่ย ตั้งแต่ที่โทนี่เขาเป็นเด็กที่รวยที่สุดที่นี่ เขาก็เป็นเป้าหมายของพวกเด็กนิสัยไม่ดีเลยล่ะ เขาก็เลยต้องมีบอดี้การ์ดส่วนตัวไง โทนี่เขาไม่มีเวลาให้เจ้าพวกเด็กนิสัยไม่ดีพวกนี้หรอกนะ เขายุ่งกับแคมเปญของเขาอยู่นะ แต่เจ้าพวกเด็กนิสัยไม่ดีเนี่ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เขาไม่สนใจว่าเขาจะได้แกล้งใครน่ะ แต่เจ้าเด็กนิสัยไม่ดีก็หยุดลงมือ เขาไม่อยากทำร้ายโจอี้แล้ว เขากะว่าจะขอเป็นเพื่อนกับโจอี้สักหน่อย ที่จริงแล้วเขาอยากจะเป็นบอดี้การ์ดมากเลย โชคดีนะเนี่ยที่เนทเขาอ่านหนังสือไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ ในช่วงการเลือกตั้งก็ต้องมีการดีเบตกันอยู่แล้วแล้วเนาะ โจอี้เขากำลังมีปัญหากับการเตรียมบทพูดของเขาอยู่ เขาเตรียมบทพูดมาวันหนึ่งแล้วเนี่ย แต่เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะพูดอะไรดี แต่โจอี้เขาก็มีพวกเหมือนกันนะ เขาเคยช่วยคุณมาตินไว้ ดูเหมือนว่าตอนนี้สิ่งที่เขาควรจะกังวลนั่นก็คือ เขาจะใส่อะไรไปดีเบตดีนะ โจอี้เขาไม่ค่อยมีชุดที่ดูหรูสักเท่าไหร่ แต่เขาก็จะไปดีเบตแบบโป๊ๆไม่ได้หรอกนะ ทุกคนต้องหัวเราะเยาะเขาแน่เลย ไม่ว่าบทพูดของเขาจะดีมากแค่ไหน แต่ถ้าเขาดูเหมือนตัวตลก ทุกคนก็ต้องหัวเราะเขาอยู่ดีนั่นแหละ ไม่ ใจเย็นก่อนเถอะนะ โจอี้ นายต้องทำได้สิ ทุกคนต้องฟังนายแน่นอน โจอี้เขาทำได้ดีมากเลยล่ะ และดูเหมือนว่าโทนี่ก็จะเริ่มเชื่อเขาแล้วด้วยนะเนี่ย แล้วสักพักเขาก็คิดขึ้นได้ว่าเขาก็ต้องดีเบตเหมือนกันนี่นา เขาเริ่มได้ดีมากเลยล่ะ ความลับสู่ความสำเร็จของเขานั้น อยู่ที่คุณบอดี้การ์ดของเขานั่นแหละ เขาคอยบอกบทพูดให้โทนี่ทางหูฟัง แต่ดูเหมือนว่าโทนี่จะไม่รู้เลยว่า วันนี้ทีมโปรดของคุณบอดี้การ์ดเขากำลังแข่งอยู่น่ะ ว้าว นี่มันต้องแย่มากแน่เลย หวังว่าทีมของเขาจะไม่ชนะตอนนี้นะ ไม่งั้นมันต้องน่าอายมากแน่เลย ไม่ พวกเขาชนะแล้วล่ะ โทนี่เขาไม่น่าใส่หูฟังไว้แบบนั้นเลยอะ การทำตัวแบบนี้ตอนดีเบต คงไม่ทำให้เขาชนะใจพวกเพื่อนๆหรอกนะ โทนี่เขากลายเป็นตัวตลกไปอีกแล้วล่ะ ดูเหมือนว่านาธานและโจอี้จะเข้ากันได้ดีสุดๆเลย และดูเหมือนว่าพวกเขาจะลงมือทำอะไรด้วยกันนะ ท่าทางนาธานเขาจะสอนโจอี้ให้แกล้งคนอื่นอยู่นะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นการกำจัดคู่แข่ง เนทเขามีอาวุธมากมายเลยล่ะ และอาวุธสุดโปรดของเขาอย่างหนึ่งก็คือหลอดแบบนี้แหละ นาธานเขาเก่งเรื่องการประดิษฐ์มากๆ นี่มันไม่ได้เป็นปืนยิงบอลกระดาษธรรมดาธรรมดานะ มันยังสามารถยิงเพนบอลได้ด้วย โทนี่เขาล้มลงไปเลย นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ โจอี้เนี่ยยิงเข้าเป้าตรงเป๊ะ เขาจะได้เป็นประธานนักเรียนไหมเนี่ย ใกล้จะถึงวันเลือกตั้งแล้วล่ะ อีกไม่นานพวกเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะได้เป็นประธานนักเรียนคนต่อไป ดูเหมือนว่าทุกคนจะเลิกตื่นเต้นเรื่องการเลือกตั้งกันไปแล้ว ยกเว้นผู้เข้าสมัครทั้งสองคนของเรานี่แหละ งั้นตอนนี้ก็คงจะต้องมานับผลโหวตกันก่อน เฮ้ย ต้องมีคนโกงการเลือกตั้งแน่เลย แต่พื้นเปียกๆแบบนี้ทำให้ผลโหวตสลับกันไปหมด แบบนี้การเลือกตั้งจะออกมายุติธรรมไหมเนี่ย ใครเก็บผลโหวตขึ้นมาจากพื้นเปียกๆแบบนี้ได้มากที่สุด คนนั้นก็จะชนะไปเลย โทนี่เขาเบื่อกับเรื่องแบบนี้แล้วล่ะ มาจัดการมันแบบลูกผู้ชายกันเลยดีกว่า ไม่ แบบนี้มันไม่ work แล้วนะ แต่สำหรับคุณภารโรงนั้น เขาก็อยากจะพูดว่า ยังไงอำนาจก็ต้องอยู่กับประชาชนอยู่แล้วล่ะ แล้วสุดท้าย อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นในตอนจบ ประธานนักเรียนคนใหม่ของเราก็คือคุณภารโรงนี่แหละ แบบนี้โรงเรียนของเราต้องสะอาดมากแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง Troom Troom Trick